นี่นะครับ เด็ดสดๆเลยเกลือเลยนะครับ สวนเมลอนซิ่ง TC รุ่นที่18ซัดกันสดๆเลย ทุกคนถามว่ารสชาติเป็นยังไงและข้างในเป็นยังไง นี่นะครับ แดงๆอย่างนี้เลยนะครับ ไปชิมรสชาติ ปาดอย่างนี้นะครับ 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 ก็หักอย่างนี้นะครับ กรอบ